แค่เนี่ยอืม มันนานไปไม่นานไปนานยังไงไม่ได้จัดง่ายๆเงินนะเนี่ยอ่าจกออกไปมีแต่เงินสด ย่ามขายบัตรมามันขายได้อยู่เนี่ยมวัดเทละร้อยนับเงินร้อยเนาะจกเงินแสนนับเงินร้อย อืม ย่ามเขาได้แล้วว่าเขาสิรวยย่ามเขาจกย่ามเขาลงทุนบ่เคิด อืม ย่ามเขาแล้วลงทุนไม่คิด เขาลงทุนเขาสร้าง เขาโปรโมทพูดจนปากเปียกกูยังไม่กินข้าวเลยนะกูกินพิซซ่าอันเดียวเนี่ยเห็นไหม นี่เพิ่งแดกพิซซ่าไปสองตอนนี่เห็นไหมเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยให้ได้ทำงานบ้างให้มีเวลาทำงานหาเงินอย่างอื่นด้วยไม่ใช่ว่าจะมาทำแต่ตุ้ยเคสอยู่นี่คนเดียวอ่า เรื่องอื่นก็มี ลำไยวันนี้ก็วัดรูปช้างที่พิจิตรใบปอตอนนี้ก็แห่อยู่ที่ โกสุมบ่ายสองนี้ก็จะแห่แล้วถึงบ้านเจ้าภาพแล้วอืมนานก็รอไปรอไม่ได้ก็ ไม่ต้องรออืมอาจารย์จมอีกแล้วจมตัว เออ เขากูเฮียงอย่างเฮ็ดมืออื่นนี่ตัวเนี่ยไอ้เคสมันบ่พร้อมอืมเขาเรียนหนังสืออยู่เขาซ้อมบทอยู่เออ ไอ้ พวกกันมิแต่อยากฟังอยากเบิ่งอยากเบิ่งบอกให้ซื้อตั๋วน่ะซื้อเนี่ยซื้อแล้วว่ะมันย่ามอย่างให้กูจัดกูสิทิมแควอีกเช่นไหนล่ะจัดบ่ดีเขาก็บ่ซื้อตั๋ว อ่าจัดดีมันก็ต้องลงทุนรถรถ รถใครอ่ะ มันไปได้ไหมรถอ่ะ
ได้ครับ
อืม ครับผมสวัสดีครับผม ไผ่นอ สวัสดีและสวัสดี ผู้ใดจอดรถอ่ะมันไปได้บ่นั่น
ได้ครับ
อืม สวัสดีและสวัสดีเว่าถึงใจหลายมันทุกอย่างมันต้องมีการเตรียมการครับ ทุกอย่างมีการเตรียมการมีการวางแผน ครับผมสวัสดีครับเชิญนั่งก่อนครับผม
ครับ
มีอย่างไรผมรับใส่บ่ครับเสีย
ผมมาขายกัญชาครับ
ผมไม่ซื้อนะครับพวกกัญชาพวกกระท่อมผมไม่ได้เป็นพวกสูบกัญชาพวกใบกระท่อมผมกินแต่พิซซ่า นะครับ พวกกัญชงกัญชาผมไม่เอานะ บ่าวที่บ้านมักสาวโรงเรียนหม้อนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับตอนนี้ผมกินเป็นแต่พิซซ่าพวกปลาน้ำซีน้ำเซินกินไม่เป็นขอบอก มันคันคอ
โปรโมทกัญชาให้จังหวัดยโสธรหน่อยครับ
กัญชาบ้าอะไรเนี่ยใครจะมาขายกัญชาตอนนี้
จริงๆอีหลีว่าได้ว่าเด่น
ไม่มีนะครับใครจะไม่ปลูกกัญชากัญเชอผมไม่ขายนะครับกัญชาจะปลูกบ้านละกี่ต้นผมก็ไม่ขายนะครับ
อีหลีด้วยครับเดี๋ยว
อืม แจกฟรีนะครับผม
เราจะอารมณ์ดีกันครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับผมพวกเซลแมนนี่ก็จะมันมาดูเนาะขายหอดกัญชาให้กู ผมกำลังขายตั๋วบัตรอยู่เนี่ยผมขายแต่ตั๋วตุยเคสนะผมไม่ขายนะใบกัญชงกัญชากัญชงกัญชึงอะไรเนี่ยอ่ะ โอเคนะห้ามีนารอได้นะรอได้ไหมจ๊ะ รอได้ก็รอรอไม่ได้ก็ต้องรอถ้ารักกันอืม
รักกันครับรักกัน
รักกันอะไรล่ะ กัญชาเหรอ ไอ้บ้าไลฟ์สดขายตั๋วอยู่ใช่ไหมลูกน้องเก่าแต่ละคนเนี่ย เออวันนี้วันพระใช่ไหมโอเคครับผมจะบ่ปล่อยไปนะครับวันนี้วันพระไง ไปซื้อดอกไม้มามาเจ๊เจ๊ก่อเจ๊กัน
ครับผมมีขายทั่วจังหวัดยโสธรครับ
กูไม่ขายเด็กวัยรุ่นกูยังไม่ถึงอะไรเนี่ย
<laughs> กัญชาเอลดีของพี่วรินทร์ไหมครับ
เอาไว้ก่อนครับผมผมยังไม่ขายครับกัญชาต้มใส่ไก่
แม่นครับ เอาอีดีเลยครับอีดีเลยครับ
เอาไว้ก่อน ต้องไปเอาออยให้ผมก่อนนะ
โอ้ยครบหมดครับผมมีใบอนุญาตเรียบร้อย
ซื้อไปตอนนี้เดี๋ยวผู้กำกับก็มาจับกู
<laughs>
ไม่ได้อีนี้วะเนี่ย
เอาอีดีเลย
โมได้หามแน่ใส่นี่แน่ใส่จ้องผมไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าคุณมี อะไรเนี่ย
อ่ะครบหมดแล้วครับ
กัญชงกัญชา
ยะยโสธรนำร่อง
ไม่ได้เขาจะมามองว่าจังหวัดผมเป็นจังหวัดที่มัวเมา
ขายกัญชา ไม่ได้นะครับเราจะอารมณ์ดีกัน
ประชาชน อารมณ์ดีอะไรล่ะเปิดเพลงก็เต้นได้แล้วอ่าไปเปิดให้พวกผู้ว่ากับนายอำเภออารมณ์ดีก่อนกับพวกนายกอ่ะเพราะว่ามันจะได้อนุญาตให้เราเล่น
ครับผม ครับบึง บึงบึงแกก็มีขายแล้วนะครับบึงแกครับผม
ขายที่ไหนครับ
ครับร้านน้องฟางครับ
เขาเขาคิดว่าไง ทำทำให้ หอมหวานเปื่อย
ครับชุ่มคอ
ยุ่ยชุ่มคอ มันข้อแห้งตอนพวกนี้
ครับผมมาอารมณ์ดีครับ เจ้าเนาะว่าเขาได้รับได้นอนเจ้าควรกินจักหมอหนึ่ง ต้มไก่สดน้ำโกโก้
มันบ่แมนใช่มัน มันต้องเบิ่งอย.ก่อนใส่อย.เจ้า
ครบเบิร์ดครับผมครบเบิร์ดครับ
มีมันว่า
มีครับมีครับ
บ่ได้มันจะมาขายสี่บ่ได้มันอ่อนแอ
มัน ใส่แว่นดำมันแนมไม่เห็นนะครับมันตัวเล็ก
ไม่ได้อย.อยู่ไหนอย.ไหนกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กระทรวงมหาดไทยไม่ได้นะครับ
มีครับผม
เดี๋ยวก็จะมาจับไลฟ์สดผมนะครับอันนี้ผมยังไม่สามารถให้เห็นนะครับกันชงหรือกันอะไรนะครับเพราะว่าตัวเลขต้องชัดเจนกับเรานะครับผมเพราะว่า budget ยังไม่ลงตัวเราจะนำเสนอไม่ได้นะครับเพราะว่าผมเป็นพรีเซนเตอร์ดัง
แน่นอน
นะครับผมเป็นพรีเซนเตอร์ดังคนดูผมแปดร้อยกว่าคนนะตอนนี้
แปดร้อยหกสิบคนครับ
นะครับ
โอ้แน่นอนจัง
แน่นอนครับผมถ้าคุณจะจ้างผมเป็นพรีเซนเตอร์อะไรคุณต้อง budget ก่อนครับ
ซุปเปอร์สตาร์นะครับ
มันไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์หรอกครับมันเป็นคนดังโดยอาชีพนะครับคุณนายชัยคุณเป็นดีเจชื่อดังนะครับอันนี้ไม่ก่อนนะครับถ้าผมตรวจอย.เสร็จหรือต้มใส่ไก่แล้วแซ่บคุณภาพได้ค่อยว่ากันไม่ใช่เอาใบมอนมาให้ผมนะ อันนี้ไม่ใช่คุณ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ไม่ใช่ใบมอนนะ โอเคคุณนายชัยนะครับบ่าวนายชัยจากมหาชนะชัย
ครับ
หลายคลื่นที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะไปกินข้าวที่มหาชนะชัยตอนนี้สตาร์ทรถได้เลย ร้านไหนอร่อยนอกจากร้านลาบบ้านเฮา
ร้านร้านลาบเอ่อเคยมาหาครับ
โอเคได้หมดครับผมไป อาจารย์เก่งครับคล่องงานค่ะดีครับนานเท่าไหร่ก็รอหัวก็เทศน้องเคสซื้อให้นะครับเนี่ยปีนกลับก็ได้นะทุกคน อ่า
ป้าดคือไปไรเนี่ยน้ำปาก
เฮ้ยอย่าพลาดพิง อายุห้าสิบแล้วมันก็ต้องมีบ้างนะครับน้องเคสซื้อมาฝากปึ้ม ไปไปไปธุระห้องไปงานห้องมาหาเราเพื่อน นะครับเดี๋ยวนัดกินนัดกินเขาแน่นกุหลาบขาวหน่อย นะครับเดี๋ยวนี่อยู่เนี่ยถ้า budget ได้ส่งเสริมมีอย.เดี๋ยวผมจะต่อยอดให้นะ
ครับผม
อืม
ยโสธรนำร่องครับกัญชาครับผม
ครับผม นำร่องทุกประเทศแล้วแต่ตอนนี้ทุกปักลิงก์ขายตั๋วได้เลยโอเคบ่ายสองพอกันปักลิงก์เขียน TK แฮชแท็กนะครับ TK.TD TK ห้ามีนาไม่ต้อง ที ดี ก็ได้ TK เรารู้กันบ้าน TK นะครับ TK ห้ามีคอ TK ห้ามีคอนะครับ TK ห้ามีคอใส่หมวกแล้ววัยรุ่นขึ้นเยอะ โอ้โหคุณพักคีนีคุณก็ ยังจะมองว่าผมนี่แก่เกินเนาะ
ได้เลยครับ
นึกว่าต้อยหมวกแดงอันนี้ต้อยหมวกดำแล้วนะอืม
นุ่มใน
หนุ่มนายชัยครับผมนึกว่าต้อยหมวกแดงโอเค
ใช่ใช่ป่ะ
แชร์วนไป ใส่เข่ากับเสือเลยครับถูกต้องครับสีน้ำเงินครับ
โอ้ไปไปข้างนอกมันก็เนี่ย
อันนี้คือน้องเคสซื้อเสื้อมาให้ น้องตุ้ยให้กระเช้า บอบไดนอนให้กินแบนกินลั่งลงแนวกัน
ไปการไปงาน
TK ห้ามีคอ อีกหนึ่งชั่วโมงเปิดขายจำหน่ายบัตรเปิดจำหน่ายขายตั๋วอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับที่เก่าที่เดิมแต่โปรเจกต์ชื่อ TK.TD บ่าวไทบ้านมักสาวนักเรียนม่อบ่าวไทบ้านมักสาวนักเรียนม่อในชื่อตอนบ่าวไทบ้านมักสาวนักเรียนม่อตุ้ย and เคท your request your request you understand TK ห้ามีคอ TK ห้ามีคอนะครับใบเสร็จใบเสร็จนะครับสลิปเขียนอย่างนี้นะครับพอโอนมาบัตรละหนึ่งร้อยบาทนะครับบัตรละหนึ่งร้อยบาทให้เขียนว่า TK ห้ามีคอ TK ห้ามีคอใต้เม้นนะครับเราจะดึงเข้ากลุ่มหมดใครไม่ได้เข้ากลุ่มโทรหาผมศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ แอดไลน์ได้เลยนะครับไม่มีหนีไม่มีต้มไม่มีหลอกขายตั๋วด่าหน้า ผมได้เลยนะครับด่า แม่ผมเนี่ยไม่ได้ด่าหามด่าแม่นะครับด่าแต่ผมได้ผู้ใดผู้ใดเขา กลุ่ม เอาเงินขึ้นได้ นะครับเอาเงินขึ้นได้ ทุกบาททุกสตางค์ไม่เสียไปเพราะหนังหน้าผมนี่หากินได้ตลอดชีวิตนะครับ โอเคนะครับเด้อ TK ห้า TK ห้ามีนา TK ห้ามีนาขอเสียงแชร์วนไปด้วยอยากเห็น หนึ่ง เค อยากเห็น หนึ่ง เค ก่อนก่อนที่จะเป็น สอง เค ดาวหนึ่งเพลง เดียวก็ได้ครับโอเคดาวหนึ่งเพลงน้ำพร้อม ก่อนจะถึงวันผมจะทำเพลงให้ทุกคน คุณจะได้ดูว่าผมนี่เสียงเสือปืนไวไหม ก่อนที่จะ ก่อนที่จะถึงวันที่ห้าผมจะทำเพลงให้ทุกคน ตุ้ยเคสมีร้องคู่กันหนึ่งโคดหนึ่งเพลงเพลงใหม่ด้วยตุ้ยเคสร้องคู่กันหนึ่งเพลงแล้วก็ ตุ้ยเคสร้องคู่กันหนึ่งเพลงใช่ไหมครับแล้วก็ น้องดาวหนึ่งเพลงน้อง ต่อมหนึ่งเพลงผมจะทำที่ห้องอัดนะฮะ ลงช่องไหนเดี๋ยวดูกันนะฮะ TK ห้ามีนา TK เปิ้ลนาแกสวัสดีครับพี่เปิ้ลครับพี่เปิ้ลยินดีนะบิ๊กแตกเมื่อคืนมาว่าท่านไปรับเนี่ยอยู่บน คุยงานอยู่บน กลับมากับสิหาทุ่มก็เลยบอกเขาไป บิ๊กแตกครับยินดีนะ เล็กไผ่งามต้องหาอยู่ปลาเสียวคิ้วลำไยไปลงสว่างแดนดินเดี๋ยวเชคกะแอน มือนี้มางานศพนะครับ ห้า TK ห้า T ห้ามีนานะครับ TK.TD นะครับ เรียบร้อยนะครับซื้อบัตรจองตั๋วซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาได้หลังจากนี้ พี่เชียนบาร์เบอร์เข้ามาสงกรานต์เข้ามา ราตรียินดีสุขสวัสดีสมเจตวงเสนา TK.TD โอเคเดี๋ยวผมไปก่อนเนี่ยบัดเนี่ย ผมจะไปกินเขาก่อนเพราะว่าตอนนี้ ผมกินพิซซ่าแล้วผมกินพิซซ่าแล้ว ก็ยังไม่อุ่นท้องดีจะต้องไปกินลาบ ในตัวมหาก่อนนะจ๊ะทุกคน ไปน้ำกันบ่ บ่ายสองขายบัตรจองตั๋วใครจะเป็นคนแรก แล้วงานนี้นะครับ งานนี้เดี๋ยว เอ๊ะมันสิแจกทองจังไหนวะ มันสิแจกบัตรรวมสนุกจังไหนเนาะเราอยากแจกทองเราอยากแจกทองสัก สองสักสี่เส้น เส้นละหนึ่งสลึงบอก เส้นละหนึ่งสลึงสี่เส้น สองหมื่น ทองบาทเท่าไหร่สมมตินี่ ทองบาทละสามหมื่นเนาะ
สอง สองหมื่นแปด
สี่เส้น เอาแจกโลดสี่เส้นเส้นละหนึ่งสลึง หรือเราจะแจก ไอโฟน สิบสี่ดีเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะแจก ไอโฟน น้ำพอมาละ รอปั่นวิวนะให้น้องเคสผู้สาวขาเลาะค่ารถแห่ได้คือกันโอเคมา บางเพลงน่ะมันร้องไม่ได้เพราะมันติดลิขสิทธิ์มันต้องเคลียร์ลิขสิทธิ์ก่อนแต่เนิ่นๆไม่ใช่ว่าเอามาร้องจับจูดตรงนั้นเลยไม่ได้ต่อไปผมต้องมาดูสคริปต์เอง สคริปต์ ตุ้ยเคส ในวันที่ห้าผมจะต้องควบคุมการแสดงเองมีพิธีกรเองด้วย มีพิธีกรที่เป็นวัยรุ่นด้วยไม่ใช่พิธีกรแก่ๆเท่าๆเปิดแต่หมอลำเหมือนกับ
หนุ่มในครับ
หนุ่มนายชัย
ครับ
ไม่ได้ต้องเป็นวัยรุ่นด้วยเปิดหมอลำก็จริงแต่หน้าต้องหน้าตาต้องวัยรุ่นด้วยนะ รอเพลงใหม่คู่ตุ้ยเคสแอนนาสวัสดี อ่า แอนนาดูคิวให้อ่าพี่เล็ก พี่เล็ก เล็กไผ่งามกับพี่อ่าอำนาจด้วยกับป๋าอำนาจแล้วก็พี่เปิ้ลนาแกด้วยลงสว่างแดนดินเดือนหน้ามีวันไหน นะเดือนหน้าเดือนหน้าเรื่องวันไหน TK ห้ามีนา TK ห้ามีนา โอเควันนั้นเดี๋ยวผมจะแจกทองก่อน เรเข้ามาเนี่ยผมให้ทองมาเนี่ยหนึ่งบาทแต่ว่าสี่เส้น แล้วก็มือถือด้วยนะครับมือถือ เดี๋ยวจะหาของมาแจกครับวันนี้จะหาของมาแจก ใจสิเพ่น้องต่อมก็น้องดาวก็ลองได้โอ้ยก็วางใส่ได้ไหมอันนี้เราพวกหูยังในสคริปต์สคริปต์ยังกับด้นไปร้องไปก็ถือแต่มือถือยังสิมันไม่จำเป็นต้องร้องใส่มือถือ มันไม่ใช่นักร้องรถแห่เพิ่งหัดนะนักร้องแห่เขายังไม่นี่เลยอ่ะ นักร้องแห่เขายังจำได้เลยตรงนี้จะมาถือโทรศัพท์เลื่อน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 ขึ้นมันมันหน่อมแนมแล้วไม่ใช่อ่าผมไม่ชอบครูออนสวัสดีครับ TK ห้ามีนา แปดร้อยห้าสิบสวัสดียังอยู่นะ ห้ามีนาเจอกัน ห้ามีนาเจอกันดีนะจ๊ะทุกคนนี้มาเซอร์ไพรส์ก่อนว่า น้องเคส ซื้ออะไรเป็นของฝากให้อาจารย์ประจักษ์ชัยเมื่อวันที่สิบสี่ หมวกครับ หมวก ติดตามกันให้ได้นะครับ เอฟ ซี ของ เอฟ ซี ของตุ้ยเคสในวันที่ห้า ในตอนที่มีชื่อว่า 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 ผู้บ่าวเทบานมัก สาวนักเรียนมอ แล้วบอกว่าถ้าหาพันขึ้นแจกเลยค่ะตอนนี้ยังเพิ่งแจกเออเมียนนี่เนาะ ถ้าหาพันขึ้นเที่ยวนี้เที่ยวที่แล้วสี่พันเที่ยวนี้เราขอห้าพันขึ้นแจกทอง แจกทองสี่เส้น มือถือหนึ่งเครื่อง โอ้ มือถือหนึ่งเครื่องครับในราคา สามหมื่นห้าพัน บาท มือถือหนึ่งเครื่องนะสามหมื่นแล้วก็ทองสามหมื่น สามหมื่นสี่เส้นเส้นละหนึ่งสลึง หรือแจกแหวนดีกว่าแหวนวงละสลึงดีกว่า แหวนละวงละสลึงสี่วงแหวนวงละสลึงสี่วง นะ ชัยธนพันธ์สวัสดี ครูออนบอกว่าวันหยุดอยู่ได้คุยต่อวันที่ห้านะครูออนนะเตรียมเส้นเรื่องเตรียมสคริปต์เตรียมพิธีกร ห้าพัน ทะลุ ห้าพัน แจกมือถือ iPhone หนึ่งเครื่องมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็ ทองสี่ สี่คนอ่ะสี่รางวัลราคาหนึ่ง ราคาหนึ่งบาทสี่สี่วงสี่วง นะ สร้อยเส้นละสลึงหนึ่งเศษสองเส้น แหวนวงละสลึงสองวงเอาอย่างนี้ดีกว่านะเอาอย่างนี้ดีกว่าแหวนหรือสร้อย หมวกใหม่จริงๆค่ะก็หมวกใหม่นะครับน้องเคสเป็นคนซื้อให้เนาะอืม น้องเคสเป็นคนซื้อให้เนาะเราจะว่าไงแตกแน่นอน iPhone หนึ่งเครื่องจะเป็นของใคร iPhone หนึ่งเครื่องจะเป็นของใคร นะ iPhone หนึ่งเครื่องจะเป็นของใครไม่มีเลขล็อกนะครับจะแบบออกรางวัลเหมือนกับรางวัลที่หนึ่ง นะครับรางวัลที่หนึ่งอาจจะต้องเชิญระดับรัฐมนตรีมามาจับนะครับหรือท่านนายกมาจับรางวัลหรือ นักร้องชื่อดังมาจับรางวัล นะครับหมื่นแตกแน่นอนเดี๋ยวผมจะดูว่า ผมคืนกำไรให้กับ เอฟ ซี อยู่แล้ว เอาเป็นว่าผู้ใด ซื้อบัตรมาหนึ่งตัวหนึ่งใบมีสิทธิ์ได้รับ iPhone สิบสาม สามหมื่นห้า อย่างต่ำนะครับหรือ สี่หมื่น ก็แล้วแต่ถ้าจะเอา Max Pro นะฮะสิบสาม Max Pro ก็ สี่หมื่น นิดๆนะครับ อ่าหรือไม่โปรทะลุครึ่งหมื่นแจกเลยใจถึงสุดๆเอาผมไม่ได้ตัวนะฮะหลังจากนี้เตรียมตัวกับผมนะฮะเรามาร่วมกิจกรรมกันไหม เสียให้มันทะลุสักหาพันหนึ่งกันนะบ่หวังหมื่นหรอกครับมันสิรวยโพด อืมเลื่อนเป็นห้ามีนานะครับห้ามีนาขอ ห้าพัน คนห้ามีนาเราตั้งสเกลไว้ เครื่องสลึงก็ได้ครับ เอาหลายๆเส้นเว้ยเครื่องสลึงมันน้อยมันสิขาดเอาเส้นละหนึ่งสลึงสี่เส้นมันก็เป็นหนึ่งบาทกับสามหมื่นนั่นบ่แล้วก็มือถือ iPhone เครื่องละ สามหมื่นห้าพัน อีกหนึ่งเครื่อง นะครับเป็น เป็น หกหมื่นห้าให้อีกเส้นหนึ่งเป็นห้าเป็นเป็นเจ็ดหมื่นก็ได้ เป็นเจ็ดหมื่น เป็นเจ็ดหมื่นครับ อ่าเป็นเจ็ดหมื่นเส้นห้าเส้นครับเส้นละหนึ่งสลึงห้าเส้นแล้วก็ มือถืออีกหนึ่งเครื่องสามหมื่นห้า ใช่ไหมครับเป็นเจ็ดหมื่นไหมครับหรือจะเอาเป็นแสนหนึ่งเลย รางวัลเนี่ยมูลค่าหนึ่งแสนบาทก็ต้องเพิ่มทองเข้าไปอีกกี่เส้น สามหมื่นมา อีก อีกได้อีกสี่เส้น ได้อีกสี่เส้นสี่เส้น ก็ไปเป็นเก้าเส้นอ้าวทองเก้าเส้น นะ ซ้ำมาสองบาทเอาไปสองบาทกับสลึงสลึงหนึ่ง ให้มันได้หนึ่งล้านพอดีไอ้มันได้หนึ่งแสนพอดีนะ ขอให้หมื่นแตกแน่นอนอีดีบอกโอ้ยแต่หมื่นแตกก็แจกเครื่องมือถืออีกสองเครื่องมาแล้วอืม iPhone นะครับ iPhone สิบสาม Max หรือ Pro ไม่รู้นะตั้งไว้ไม่เกินสี่หมื่นนะ ตั้งไว้ไม่เกินสี่หมื่นสำหรับมือถือนะครับไปดูรุ่นที่แพงที่สุดนะครับ หัวแพงสูงกว่าหกหมื่นผมเนาะ อ่า หกหมื่นบ่เอาแรงวันเดียวเลยบ่ ช่วยกันขายตั๋วนะทุกคนนะเดี๋ยวบ่ายสองถ้าได้หนึ่งหมื่นโอ้ผมแจกสองเครื่องเลย แปดหมื่นก็แจกบ่ต้องตัวกันเลย บ่ต้องตัวกัน ไม่ตัวกันเดี๋ยวนะนายชัยนะ เดี๋ยวเตรียมไปกินข้าวครับสตาร์ทรถ ทำงานไม่ทันนะครับวันนี้ ทำงานไม่ทัน เดี๋ยวนะทุกคน ทำงานไม่ทันจริงๆทั้งใบปอวันนี้ก็แห่แล้วนะอยู่ที่โกสุมครับ ใบปอแห่ครับ ใบปอแห่ครับใบปอแห่บ่ายสองครับตั๋วขายยังครับเวลาขายตั๋วถ้าหมื่นแตกนะคอยจัด คอยจัดอย่ายิ่งใหญ่ก็ได้ครับเราดาราระดับใดมากก็ได้ครับอ่า จ้างไผมากก็ได้ตอนระดับอินดี้ดังๆหมอลำดังๆมากอย่าเบื้องไผ่แค่นั้นแหละสวัสดีครับผม ครับได้คัดแน่ๆอยู่ไสนี่ตุ้ยอ่าอยู่ไสนี่ ใกล้ใกล้แล้วบอก โอ้เบิ่งไงเนี่ยเบิ่งไงเนี่ยไดคัดสองรูปกันเด้ออ่าไดคัดรูปตุ้ยผู้บ่าวไทยบ้านใส่เสื้อลายสก๊อตแล้วก็ไดคัดรูป รูปเอ่อน้องเคสชุดนักเรียน นะครับซ่อนซ่อนกันได้เอาสักสี่รูปแต่ว่าให้มันซ่อนสองรูปใหญ่เอ่ออีกสองรูปอยู่ข้างมันคือยังทีโปสเตอร์มันแหละแล้วก็ใช้ชื่อตอนว่าบ่าวไทยบ้านมักสาวนักเรียนม่อ คิว อาร์ Code อ่าพร้อมเพย์เหมือนเดิมเบอร์โทรเบอร์ใส่เบอร์โทรผมไปด้วยเพราะว่าบางทีลูกค้าเข้ามาแล้วบางทีเขายังเข้ากลุ่มไม่ได้หรือเขามองไม่เห็น ใส่เบอร์โทรผมด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากครับดีครับ เดี๋ยวครับกำลังไดคัดอยู่ครับ อืมกำลังไดคัดรูปนักนักเรียนไอ้เคสอยู่นะครับประมาณบ่ายสองน่าจะปล่อยซื้อบัตรจองตั๋วได้นะครับทั้ง คิว อาร์ Code ทั้งเบอร์โทรผมด้วยถ้าใครโทรไม่ติดถ้าใครเข้ากลุ่มไม่ได้ให้เขาเบอร์โทรผม จดไว้เลยนะทุกคน เอฟ ซี ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ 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 แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ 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 หลายคนบอกว่าถ้าทะลุหนึ่งหมื่นแจกหนึ่งแสนโอเคกระจายรางวัลอย่าให้มันอยู่ตั้งแต่รางวัลเดียวให้รางวัลละหมื่นละหมื่นละหมื่นสิบรางวัลอย่างนี้เป็นแสนอย่างนี้บอก หรือรางวัลละห้าพัน ถ้ารางวัลละห้าพันให้ยี่สิบรางวัล ถ้ารางวัลละหมื่นให้สิบรางวัลเอาอย่างนั้นดีในงบประมาณหนึ่งแสนบาท คืนกำไร ให้ เอฟ ซี ใช่อย่างนี้ไหมนะฮะ ขอให้ให้หมื่นแตกแจกคนละหนึ่งหมื่นสิบรางวัลอย่างนี้ไหม ง่ายๆตัวเลขกลมๆเพราะๆนะได้เหมือนกัน นะ เอาวะ ถ้าทะลุห้าพัน เราแจกครับทะลุห้าพันเราแจกหนึ่งแสนบาท ช่วยกันไหม ห้าพันกระจายครับห้าพันกระจายยี่สิบรางวัลเออเบาดีป่ะห้าพันกระจายยี่สิบรางวัล ห้าพัน คนเข้ามาดูผมแจกเลยครับ เอางี้นะฮะ เรามาไล่ทองทองยี่สิบรางวัลรางวัลละหนึ่งสลึง รางวัลละหนึ่งสลึงห้วยรางวัลละหนึ่งสลึงทุกคนทองมันมันละสลึงเท่าไหร่วะ หกพันกว่าใช่ไหม ก็ได้นะ สลึงละหกพัน ก็ให้ไปเลยก็ตีเท่ากับว่า ยี่สิบรางวัลรางวัลละหก มันฟาดไป แสนสองอ่ะ ไม่เป็นไร แจกไปเลยฮะแสนสอง นะครับ แบ่งปัน เอฟ ซี ไปคืนกันให้ลูกค้าไปอีกแสนสอง ทุกคนมีส่วนในการขายตั๋วไง ทุกคนมีการดันเก้า เก้าร้อยคนสวัสดีครับครูออนว่าไงครับครูออนครูออนเอาประมาณไหนครูออน หนูเบนเอาประมาณไหนเก้าร้อยครับกระจายได้ได้ไปหลายคนโอเคยี่สิบรางวัลเป็นเตียวตั้งนะฮะรางวัลละ ห้าพัน บาทไม่รู้ว่าจะแจกอะไรนะครับแต่ยี่สิบรางวัลนั้นรางวัลละ ห้าพัน บาท
ตกประมาณแปดพัน
นะ
แปดพัน เพราะสี่สลึงหนึ่งบาท บาทหนึ่งสามหมื่น
สลึงละแปดพันนะเดี๋ยวนั้นนะ
ประมาณ
สลึงละแปดพัน แปดยี่
เจ็ดพันปลายแปดพัน
ตีไปแปดพันแปดพันคูณยี่แสนหกหมดแล้ว แสนหก ถ้าแสนหกสลึงหนึ่ง ถ้าได้สักเจ็ดพันคน จะดี อืมถ้าห้าพันคนต้นทุนค่าเดินทางน้องๆนุ่งๆมาซ้อมงานอีกสองสามวัน สลึงละแปดพัน
บัตรเท่าไหร่ครับ
บาทละหนึ่งร้อยได้ปะเนี่ย
หนึ่งร้อยก็ แปดหมื่น
อืม เอาผมไม่ยังครับผมขอให้มือแตกกันแล้วกัน รับผิดชอบครับยี่สิบรางวัลรางวัลละแปดพัน รางวัลละแปดพัน นะทุกคน แล้วเราจะจับฉลากไงเดี๋ยวมาดูกัน มาทำอะไรครับ เราจะ เขียนชื่อ ทุกคน ที่เข้ามา แล้วก็มาสุ่มจับ คน มันบ่ยากหรอกเนาะซื้อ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 อย่าลืมชื่อนะครับชื่อในเฟซเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงในกล่องถ้าหมื่นคนก็แค่กระดาษปี้กระดาษแล้วหมุนหมุนหมุนกันนั่นแหละหมื่นใบ นะแต่ถ้าใครส่งไม่ทันไม่ว่ากันนะครับส่งไม่ทันไม่ว่ากันต้องรีบซื้อตั๋วซื้อบัตรจองตั๋วนะครับปิดทำการแสดงขายตั๋วก่อนหนึ่งวันนะฮะถ้างั้นมันจะรวบรวมไม่ทัน มันจะรวบรวมไม่ทันนะครับ เที่ยวนี้นะครับ หมื่นต้องแตก หมื่นแตกยี่สิบรางวัลรางวัลละหนึ่งหมื่นรางวัลละแปดพันนะครับทองหนึ่งสลึงยี่สิบรางวัล เป็นเงินแสนแปดเอ้ยแสนหก แจกแสนหกครับ แจกแสนหก แจกแสนหกครับอยากให้เป็นทองไหมครับ อยากให้เป็นทองนะครับจับวันแสดงเลยค่ะจับวันแสดงแล้วตุ้ยเคสร่วมกันจับด้วย ตุ้ยเคสจะเป็นคนมอบรางวัลให้กับ เอฟ ซี ตุ้ยเคสจะเป็นคนมอบรางวัลให้กับ เอฟ ซี นะครับ แชร์วนไปตั้งแต่วันนี้ผมเชื่อว่าเราอาจจะได้เห็นตัวเลขกลมๆแบบประวัติศาสตร์มวยใหม่หน้าใหม่ สดๆแต่ หมื่นแตก หมื่นบัตรนะครับหนึ่งหมื่นบัตรนะครับหนึ่งหมื่นใบ หมื่นแตกครับคืนกันไรให้กับ เอฟ ซี ยี่สิบรางวัล ตุ้ยเคส ต่อมดาวเป็นคนจับรางวัลมอบให้กับ เอฟ ซี เอาอย่างนั้นเลยนะฮะวันที่ห้า TK อีกหนึ่งชั่วโมงจำหน่ายขายตั๋วคุณ เท่ากับซื้อลอตเตอรี่ หนึ่งร้อยบาท ช่วยน้อง แต่เรา ก็คล้ายกับกล่องสุ่มมันนะเนาะเขาเท่าเข้ากับกล่องสุ่มมันนะครับผมรางวัลละ แปดพัน บาทลองดูที่ว่าเงินแสนหก ผมจะทำให้ทุกคนมีความสุขแน่นอนนะครับผมขอให้ช่วยกันนะครับผมอืมนะครับผมเอาสักครู่นะครับเด้อเดี๋ยวกลับมานะจ๊ะทุกคนสวัสดีและเอ้าอีหยังเลยเนี่ย สกอน ไม่ ถึงหมื่นนะครับจบจับบนเวทีครับผมจับบนเวทีแจกให้กระจาย เดี๋ยวเรามาสรุปในการแจกว่าจะแจกให้กระจายมันก็หลายคนเนาะแต่ถ้าแจกรางวัลใหญ่ๆมันจะมีความสุขแต่ถ้าแจกกระจายมันก็ดีมันได้เยอะ คราวนี้ให้น้องซ้อมเยอะๆครับซ้อมสองวันซ้อมวันที่สองวันที่สามพักวันที่สี่เตรียมชุดนอนให้หลับแล้วก็แสดงวันที่ห้า นะครับก่อนขึ้นเวทีวันที่ห้ามาเก็บรายละเอียดนิดนึง เสียงจะเพี้ยนน้อยลงเสียงจะไหลน้อยลงเส้นเรื่องจะกระชับมากขึ้น คอสตูมเสื้อผ้าจะดูสวยงามมากขึ้นผมจะเข้ามาดูแลสคริปต์ทั้งหมด ผมจะเข้ามาดูแลสคริปต์ทั้งหมด นะผมจะเข้ามาดูแลสคริปต์ทั้งหมด ขอนะครับว่า หลังจากนี้ใครจะร่วมเป็นสปอนเซอร์ใครจะร่วมขึ้นป้ายใครจะร่วมออกจอ แอล อี ดี ใครจะร่วมผลักดันนะครับเดี๋ยวเราจะมีป้ายขึ้นให้มันต้องเป็นแบบจริงจังแล้วนะครับทีนี้ ใครเข้ากลุ่มแล้วหาไม่เจอจะเข้ากลุ่มโอนเงินแล้วหากลุ่มไม่เจอ นะครับ ฝากทุกคน ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ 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 แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ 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 แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สองพัน เบอร์ผม เที่ยวนี้ถ้ารอดทำต่อถ้าไม่รอด ก็อย่าว่ากันเพราะเราก็ช่วยกันเต็มที่แล้วเราอยากจะสร้างประวัติศาสตร์เราอยากจะให้ตุ้ยเคสมีพื้นที่ มีความดังแล้วต่อยอดร้องเพี้ยนร้องไหล ผมให้โอกาสร้องเพี้ยนร้องไหลผมให้เวลาฝึกซ้อม จ้างสถานที่จ้างคอสตูม นะครับมาถ่ายนะครับ นะอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ ผีมาขอส่วนบุญบัตรพี่ห่วยบางหันปล่อยเขาต่ำมักหลายลอย นะครับมันพี่คนพวกเขามาอยู่ก็ให้เกียรติอยู่ร้อยสองร้อยคนอยู่หันหมวกสวยครับเป็นหมวกของน้องเคสครับซื้อมาให้พีนัทมาแล้วค่ะโอเคครับผมเก้าร้อย สวัสดีทุกท่าน ชอบแบบนี้ล่ะนะครับโอเคเอา มาร์ครหัสลับของเราคือ TK ห้า มีคอนะครับรหัสลับตอนนี้คือ TK ห้า มีคอให้เป็นที่รู้กันนะครับเวลาผมไลฟ์สดถ้าผมมาร์คคำว่า TK ห้า มีคอให้กดไลค์กดแชร์กดปักหมุดติดตามไว้เลยนะฮะกดไลค์กดแชร์ห้ามี TK ห้า มีคอเท่านั้นนะครับเป็นโค้ดที่จะเข้ามาเจอกัน TK ห้า มีคอ หมื่นแตกแจกแสนหก ห้าพันแจก นิดหน่อย โอ้จะว่าไปแล้วนะโอเคนะครับเด้อ TK ห้า มีคอเจอกันสวัสดีและสวัสดี บ่ายสองซื้อบัตรจองตั๋วราคาหนึ่งร้อยบาทเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะฮะซื้อบัตรจองตั๋วแล้วก็แชร์วนไปรับรางวัลยี่สิบรางวัลแน่นอนโดยตุ้ยเคสนะครับผมเจอกันนะครับบ่ายสองผมปักหมุดเด้อทุกคนสวัสดีและสวัสดีครับผม